พาคุณผู้ชมไปชมสวนทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเก่าแก่อยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ สวนนี้นะคะสืบความกันไปมาจนกระทั่งพบว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีค่ะ และปัจจุบันคนที่ทำสวนหรือว่าเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยก็เป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วค่ะ
ครับผมต้นค่อนข้างสูงใหญ่มากทีเดียวแล้วก็ผลผลิตที่ออกมาได้เนี่ยมันมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือทุเรียนพื้นบ้านนะครับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เจ้าของสวนเองเขาบอกว่ารสชาติแต่ละต้นมันจะแตกต่างกันไปเลยนะครับต้องไปลองชิมดูให้ได้ครับ ต้นทุเรียนเก่าแก่ขนาดนี้น่าจะสักสองคนโอบได้ครับผ่านกาลเวลามาแล้วถึงสี่ชั่วอายุคนนะครับรวมๆแล้วประเมินกันว่ารุ่นนี้เป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วนะครับสวนทุเรียนแห่งนี้มีอายุกว่าสองร้อยปีแล้วครับรุ่นปัจจุบันคือนายไพโรจน์กับนางพัชรินทร์อิ่มเรืองแก้วสองสามีภรรยาเจ้าของสวนทุเรียนแปะท้ายในสระที่อยู่หมู่หนึ่งตำบลเขาทองที่อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นะครับทุเรียนที่ปลูกไว้เนี่ยเป็นพันธุ์ทุเรียนบ้านหรือว่าพันธุ์พื้นเมืองนะครับซึ่งก่อนบรรพบุรุษมาซื้อที่ดินสวนนี้มีต้นทุเรียนขนาดใหญ่แบบนี้หลายสิบต้นอยู่ก่อนนะด้วยแล้วก็ออกผลให้ด้วยนะครับจากนั้นก็ปลูกเพิ่มเติมจนตอนนี้ครับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองมีอายุกว่าร้อยปีถึงสองร้อยปีมีอยู่หกไร่ด้วยกันแล้วก็ตั้งชื่อแต่ละต้นให้แตกต่างกันด้วยอย่างต้นสาวสูงต้นเอ็นต้นริมแดนแบบนี้ครับและให้ผลอร่อยทุกต้นด้วยครับ
ทางพี่ไพโรจน์บอกว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคุณจนนายเพราะก็คิดว่าการทำสวนทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองไม่น่าจะสร้างรายได้ให้สักเท่าไหร่ค่ะแต่บังเอิญว่าเมื่อเมื่อปีที่แล้วค่ะทางพี่ไพโรจน์ค่ะได้นำเอาทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของสวนตัวเองเนี่ยแหละค่ะมาวางขายอยู่ที่หน้าสวนปรากฏว่าได้กระแสตอบรับดีค่ะนักท่องเที่ยวหลายคนก็แวะจอดซื้อนะคะบางคนก็ถามว่ามีที่ให้นั่งกินไหมจากนั้นมาปีนี้ค่ะเลยได้ไอเดียนะคะปรับพื้นที่หน้าสวนของตัวเองมีที่นั่งให้กับนักท่องเที่ยวได้นั่งชิมกันเลยแกะกันกินตรงนั้นได้เลยค่ะก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
ครับ
ครับสวนแปดท้ายจริงๆแล้วมีประวัติมายาวนานมากแล้วครับ ประวัติผมเป็นรุ่นที่สี่ คือ ก็เรียกว่าชั่วชั่วสี่ชั่วอายุคนแล้วแล้วของผมเนี่ยมารุ่นที่สี่ตอนนี้ การปรับปรุงผมก็ได้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงมาตามตามยุคตามสมัยนะครับแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยได้อะไรทำทำทุกอย่างอะครับเพื่อให้มันผลผลิตออกมาจากเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ผลผลิตออกมา เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนตอนที่ รุ่นรุ่นป๋ากับรุ่นหมะตอนนี้หมะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าก็ให้มาช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ
รู้สึกว่าอร่อยดีค่ะเพราะปกติถ้าถ้าซื้อในเมืองมันจะหา
ตอน
หาดีๆไม่ได้เนื้อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็บางทีก็ขม ค่ะ
ตอนนี้ครับกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มารับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารหรือว่ามกสนะครับในพื้นที่ของสวนนี้เรียบร้อยแล้วการันตีได้เลยว่าปลอดภัยครับเพราะว่าต้องเก็บดินไปตรวจไม่พบสารพิษเจือปนไม่ต้องมีการปรับปรุงดินเลยนะครับในอนาคตตั้งใจว่าจะพัฒนาสวนที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเกษตรกรหรือว่านักท่องเที่ยวที่หันมาสนใจทุเรียนบ้านๆแบบนี้ด้วยครับ
สำหรับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าทุเรียนจากต้นที่มีอายุมากๆนะคะทางพี่ไพโรจน์บอกว่าก็จะหมดไปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะหลังจากนั้นก็จะมีทุเรียนพันธุ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์หมอนทองพันธุ์ก้านยาวออกมาพร้อมกับมังคุดและก็เงาะอีกด้วยสามารถที่จะแวะไปชิมทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองกันได้ค่ะ